โอเคแม่ไปเลือกเอา
เอาเร็ว
อ่าเขาเอาเข้าทีเดียวอ่าเข้าทีเดียวอยู่สองข้างเลยพ่อ
นะครับถ่ายหมดเลยเหรอสามคนเลยเอาสามสี่เอา
เอาเอาเข้าสองข้าง
เอา
ยังมีเยอะอยู่ไหม
เลย
เอา
เยอะอยู่ใช่ไหมเออ
อ่า เต็มที่หนึ่งสองสามเก๊กเลย โอเค โอเค โอเคค่ะ เอาลูกเดียว เอาเดียวหนูออกสิเอาลูกเดียว
เฮ้ย ไม่ใช่ เนี่ยมันทำให้
พี่ติ๊กนี่ก็
แหมป๋าเนี่ยเดี๋ยววันนั้นแล้วนะ
หนึ่งสอง
ฟ้าก็อย่างนี้แหละ
เออ
สาม
แล้ววันนั้นก็บอกว่าช้า
เอออ่า
แหมมันก็ต้องมีมั่ง
อย่าลืมของด้วยนะคะ
เราเอาของด้วยนะ
ไหน
เอาของด้วยจ้านะเห็นไหมบอกแล้วเดี๋ยวหนูเอากลับบ้านด้วย
จ๊ะ อย่าลืมนะนะจ๊ะ อ่าหนึ่งสองสาม
พอได้รูปแล้วลืมทุกคนแหละ อยู่ใกล้ลำปะมา
โอเค
อยู่ใกล้ต้นข้าวนี่สั่นกันไปหมด
แม่มา
กล้องอยู่นี่กล้องอยู่
แม่กล้อง
เอาเดิน
นี่กล้องอยู่นี่จ้า
แม่เดินก่อน
กล้องนี้กล้องนี้เอาแม่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเซ็นชื่อแป๊บหนึ่งครับ อ้าว
ถ่ายรูปนั้นมัน
เอาเขาเลยแม่
สามคนเลยเหรอ เอาอยู่คนละฝั่งลูกอยู่คนละฝั่งอ่า
เขาสามคนอยู่ฝั่งนู้นด้วยลูก
อ่า
โอเคหนึ่งสองสาม
เปิดกล้องยังครับ
ยิ้มหน่อยสิครับ ยิ้มหน่อยสิครับ
เปิดกล้องครับ
ตัวเล็กไม่ยิ้มเลยลูก
เออ
ไม่ทำท่าอะไรเลยลูก
ยิ้มเลยลูก
ไม่เก๊กอะไรเลยเหรอลูก
อ้าว เดินครับ
เก่งหมดเลย
ของใครอ่ะ ของผมนี่แหละ
อ่าเดิน
งงอ่ะอ่ะอ่ะมาเร็ว
เอาเดินเร็ว ถ่ายคู่กันเลย
เอากล้องให้เขาเอาแล้วถ่ายถ่ายคู่กันหมดเลยใช่ป่ะ
อ่ะ ถ่ายคู่กัน
อ่าหนึ่งสองสาม
อ่าฝากถือไว้ก่อนก็ได้
อ่ากล้องนี้ครับ
เออ
อ่าได้
กล้องนี้หนึ่งสองสาม
อ่า
อันนี้คนเมืองการ
เหรอ
ก ล้องการไปอยู่
การไปอยู่เมืองกาญ ตรงไหนตรงไหนของเมืองการครับ
อ่ะแม่พ่อไปเลย
อืม
เข้าเลยพ่อ
ลูก อันนี้คนเมืองการด้วยนะลูก
อ่าหนึ่งมองกล้องเลยครับ โอเค
อ้าวเดินครับเดินครับพอครับอ่า
ได้ครับเดินเลยครับ เดินเลยครับ พ่อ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 โทรศัพท์พ่อ
อ่าอ่ามาพอเอากล้องไว้ด้วยครับ
พ่อโทรศัพท์ลืม
อ๋อไม่เอาแล้ว
ฝากด้วยค่ะ
กล้อง
อ่าพอจะเปลี่ยนเครื่องใหม่ไม่เป็นไร
ไม่เอาอะพ่อที่บ้านมีเยอะแล้วที่พังๆโอเคแม่
อ้าวเดิน
ทำไม
หึ
ที่บ้าน
ขอบคุณนะคะ
ที่บ้านมีเยอะรอแลกไข่อยู่เนี่ยบอกพังหมดแล้วหนึ่งสองสาม
เสื้อได้ปะ
เอ๊ะทำไมมันมืด
ไปถึงใครคะ
ไม่รู้กล้องใครกล้องมัน
เสื้อไว้มาปูดูต้นข้าวไง
กล้องใครกล้องมัน
เออกับเสื้อสักผืนหนึ่ง
พ่อเรามาแบบนั้นเราไม่แบบนั้นแหละ
ฮะ
ตามนั้นเลยเราไม่ปรับให้ใครทั้งนั้นหนึ่งสองสามโอเค
กล้องเหรอครับอันเดียวกันอ๋อ อันเดียวกัน อันเดียวกัน อันเดียวกัน
อันเดียวกันอ๋ออันเดียวกันเข้าไปแม่เข้าไป
อืม อ่ะเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวใจเย็น วันนี้ได้ถ่ายแน่นอน
สองสามโอเคกล้องเดียวกันปะกล้องเดียวกันมาแม่เอาครับ
รอมา อันนี้อ่า
กล้องเดียวกันอ่ะนู้นไม่ใช่
รอมาปีนึงแล้ว อ่า
เอาเอาเข้าเข้า
เอาเอาหมดเลย
อ่
เข้าเข้า
โอ
า
เข้า
้ยานี่ลุกหลานเยอะเลยสาวๆทั้งนั้นเลย
โอ้โห
เฮ้ย มีแต่สาวๆน่ารักน่ารักนะ
อ่าหนึ่งสองสามเก๊กเลยค่ะจะเก๊กสวยแค่ไหนเก๊กเลยค่ะ
สวัสดีครับ ไม่ได้นะครับ
อ่า
ห้ามกอดห้ามหอมนะครับ
โอเคนั่นแหละ นั่นแหละพี่รัวๆไป
แค่ถ่ายเฉยๆ
ไม่มีใครสวยเท่าป้าแจงอยู่แล้ว
เลือกเอานะจ๊ะ
อ่า
โอ้น้องหน่อย
อันนี้ค่ะ
โอ้ย
อันนี้นี่นี่ให้ปฏิเปิดอย่างกล้อง
อ่ะ
อ่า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  อ่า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 
เข้าเลยเข้าเลยไหมแม่
อันนี้กล้องนี้นะคะใครอะวางไว้
มากพี่ยาวยาว
คนนี้เหรออ๋อได้ได้ได้อ่ะ
ใช่ค่ะ เดินครับ
เออเอออย่างนั้นได้ครับนี่บอกข้อน้องหน่อยบอก
ได้ค่ะ
โอเค
บอกน้องไว้แล้วกันเดี๋ยวน้องตกใจ
ได้ครับ
น้องจะได้ไม่ตกใจ
นะเอาทั้งเอาทางนู้นเลยครับ
ออกทางโน้นเลยค่ะ
พวกเรากล้องนี้
กล้องนี้ค่ะกล้องแม่
ไอ้ไม้เก่งนะไม่ได้เจอ
เฮ้ย
เอ้า
ชัด
เข้ากล้องนี้
รูปไหนกล้องไหนอะกล้องแม่เอา
เออคนนี้ นี่เขาเอานี้แล้วเขาเปลี่ยนใหม่เขาเปลี่ยนใหม่
เอาแม่เข้าเลย เข้าเลยครับเข้าเลย
อ้าวเดินครับ
แม่เข้าเลย แม่เข้าเลยแม่เข้า
เดินนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เลย
เดิน
อ้าว
ไม่ไปเลยนะกล้องอะ
โอ้ย กล้องไปกล้อง
ต้องได้แล้วใกล้จะไป
โอเค
เอาเดิน
ไป
กล้องจากสาม
อย่าตั้งเวลานะครับ เดี๋ยวเราสักครู่
โอเคครับ
อ่าเดินครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ
ไม่อีกไม่ไกลเท่าไหร่หรอก
อีกนิดเดียว
เอาครับ
เพราะว่าถ่ายเร็ว
หนึ่งสองสาม
เยอะมาก
อ้าวเดินครับ
คิดท่าที่จะเก๊กเลยนะแม่ คิดท่าที่จะเก๊กเข้าไปปุ๊บเก๊ก
คิดมาแล้ว
เข้าไป
เลย
แต่พอ
ปุ๊บสั่น
เออ
ถึงปั๊บ
ปั๊บ
คิดไม่ออก
หนึ่งสองสาม
คิดไม่ออกกลับไม่ถูก
นี่นะคะลูก
โอเค
อ่า
สาวน่ารักมาก
อ่าเดินครับ ไหนกล้องเราครับ
ขนาด
เอากล้องแล้วครับแม่กล้องมา
กล้องอ่า
ไปครับ เข้าเลย หนึ่งสองสามจะจับมือน้องจะกอดน้องบอกน้องก่อนนะคะเดี๋ยวน้อง
ครับ
เออ
ตกใจนะ
เออ
หนึ่งสองสาม
มามามา
โอเคของใครอะแม่
อ่าครับกระเป๋า
อ่าฝากไว้ก่อนอ่ะอ่ะ
จับ
ไปด้วยเลยเอาดีมาแล้ว
อ่ะโอเคก็ได้
โอ้ตายแล้ว
มานี่ฝากลูกไว้ก็ได้ค่ะ
ยายลืมเปล่า?
แล้วไหนไหนกล้องกล้องกล้องแม่
อ่าจะได้ถ่ายสวย
ไม่เข้ามาไม่
กล้อง เอาอันนั้นแหละ เอาไหนอะเอานี้เหรออ่ะเอาอันนี้เอา
เอาไปแล้ว
โอเค
อ่าออกช่องนู้นเลยนะครับ ออกช่องหลังเลยนะครับ
กล้องกล้องนี้มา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  กล้องกล้องกล้องไหมอ่ะ
นานแล้วอะ ถ้าเจอลูก
โอเค
โอเค
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวครับไหนกล้องไหนลูกอ่ากล้องนี้นะ
ครับกล้อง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 อ่าหมดเลยป่ะลูกหมดเลยเปล่าเอาเดินเลยครับ
อ่าอ่า เข้ามาด้วยกันหรือเปล่า
เอาตัวเล็กมา
อ่ะ
ๆข้างหน้านี่ก็ได้ลูกอ่
อยู่ข้างหน้าสิลูกหนูตัวเล็ก
ใก
า
อ่ะ
ล้พี่ต้นข้าวนะลูก
ไปทำไมล่ะคะเอาเก๊กเลยค่ะ คนสวยเก๊กค่ะหนึ่งสองสาม
นี
โอเค
่
ไหนกล้องเราอยู่ไหน อันนี้นะกล้อง
โอเค
อยู่ที่แม่
นี้นะอ่าเดินลูกไป
เอาไปลูก
กล้องให้ให้ป้าติ๊กนะครับไม่ต้องตั้งเวลาอ่า
อ่าไปครับ
เอาเปิดกล้องนะครับ
ใกล้แล้วลูก
กล้องอันไหนลูก
เข้าเลย
สองอันเลยนะ
แม่อีกประมาณห้าสิบ
หนึ่งสองสามโอเค
อ่ะเอาเดินเร็วกล้องใครเร็วกล้องใครมาแล้วเดินลูก
เอาเดินเดินจ้าเดินครับเดิน
อันนี้เหรอ
ตัวเสร็จไป
เอาเอาสองอันครับ
แหม
แน่
่ไม่รู้
เอาข้อสองอัน
ขอสองอันเอาทีละอันอ้าว
เออ อ่าทีละอัน
เก๊กครับ เก๊กครับอ้าวหนึ่งกล้องเอากล้องนี้ เอาเก๊ก
โอ้ยน่ารักมากเลย
โอ้ สองมือเลย
โอเค
โอ้อันนี้มืออาชีพนี่
เอาสองกล้องเลย
สองมือสองไม้เลยอ้าวเดินลูกไป
ไปเลยลูกเข้าเลยลูก
ฮะ
เอาสามคนเข้าเลยเอาเข้าเลย
อ่ะสามคนเลยอ้าวนะสามคนไหนเจ้าไหนอ่ะแค่นี้
สามคนเข้าเลยครับ
อ่ะสองคนได้เปิดกล้องไว้ลูกเปิดกล้องไว้ครับไม่ต้องตั้งเวลานะครับโอเคถ่ายเสร็จแล้วเอาข้าง
อ่าสามคนเข้า อ่ะ
เออ
หน้าด้านหลัง
เก๊ก
เออ
เลยนะครับ
เลยครับเก๊กเลย
อยากจะยังห้าพี่คะ
หนูยิ้มหน่อยดิ
โอเค
ยิ้มหน่อยสิลูกยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยอะยิ้มเลย
โอเค โอเค ไปโอ้ เขาถ่ายรูปหน้านิ่งอยู่แล้ว
อ่าเอาเดินครับเดินครับ อ่าคนละฝั่งคนละฝั่ง
อ๋อที่ว่าหลายๆคนเนาะ
แม่แม่กล้องแม่ไหนอะ
อันนี้นี่นี่ครับ
ไป
อ้าวอ่ะ
อ่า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 
อ่ะ
แม่เก๊กก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยให้ตังค์ทีหลังก็ได้
หนึ่งสองสาม เอาโอเค
อืม
อ่ะเดินหน้าเลยแม่เดินหน้าเลย
อ่าเดินเดินด้านหลังเลยนะครับเอาด้านนู้นเลยนะครับเราไป
เดินหน้าเลย แม่พ่อ
สามคนอะเข้าไปเลย
อ๋อ
เอาเอาของฝากหิ้วก่อนไหมคะ
สามคนของฝากวางไว้ก่อนก็ได้นะแม่ วางไว้
เออ
วางไว้ก่อนอ่า
ข้างๆนั่นแหละแม่
อ่าฝากพระแจงไว้
แจงดู แจงดูให้แม่เขาด้วยนะ
อ่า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 
อ่ะดูเลย มองกล้องเลยพ่อหนึ่งสองสามโอเคจ้า
โคมนะคะ โคมที่จุดลอย
อ๋อโคมที่จุดลอยเมื่อกี้ลูก
ลอยเมื่อกี้ค่ะ
เออไปจุดที่บ้านเอามาเข้าลงอ้อยไปนะ
อ๋อฝากให้ลูก
เรียบร้อยไฟไหม้อ้อย
เข้าเลย
อ่า
บ้านบ้านเราไฟ
ไฟไหม้
ไหน
ไอ้ โรไอ้
แม่ไม่ถ่ายเหรอ
ป่าอ้อยเยอะนะค่ะ
ไม่ตาย
แม่อ่าอ่าแม่ตื่นเต้นแม่ตื่นเต้นอยู่
เมืองกาญน่ะค่ะ
อ่าอ่า
อ่ะหนึ่งสองสาม
นี่ครับนี่ครับ เปิดกล้องไว้นะครับ
โอเคครับ
อ่าเอาเดินครับเชิญเลย
อ่าเชิญเลยครับแม่เชิญเลยครับ
ค่ะ คุณ FC ขา ขอบคุณทุกท่านเลย ย่าไม่ได้อ่านใครก็ขอโทษนะจ้ะ
หนึ่งสองสาม
ประมาณสามสิบ
โอเค
โทรโทรมาอย่างพวกนั้นโทรมาอย่าง
แม่
ยังยัง
พ่อเดินหน้าเลยครับพ่อ
พี่มนาพักไหน?
อ่ะ อ่าอ่า
อ๋อ ไม่ไกลในเมืองนะ
หนึ่งสองสามโอเค
เปิดกล้องครับให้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 พระ
จ้ะ อือฮึ
โอเคครับ
ให้ลุง ไปเดิน
อยู่ไหนอะ
เอาไหน
ได้แล้ว
อ้าวเออเอาเดิน
เปิดดูที่ได้ไหม
ได้แล้วเห็นเห็นที่
เดิน มันมืด
เออ
ต้องการเสือกด้วย
หนึ่งสองสามครับ
พูดเถอะเหรอคะพ่อตายังโตอยู่เลย
แว่นแว่นตายังโตอยู่เลย
นี่นะคะ
อ่า อ่าอ้าวครับ
น่ารัก เนี่ยลูกน่ารักนะคะ
เอาไหม
อ่ะ
นี่แหละคนถึงรักหนูมากมายนะจ๊ะ
เอา เอาด้านนู้นนะครับ
โทรศัพท์
กลัวโทรศัพท์หาย อ่าอ่าอ่า
นี่ ๆ
โอเค
ครับ
เปิดกล้องครับ
เปิดหน้ากล้อง เปิดหน้ากล้องอย่างเดียวเลยแม่เข้าเลยครับ
ฮะ แก้วรถอยู่ในนู่น อยู่ในนี่เหรอ?
อ้าวทุกข้าว
ขอบคุณค่ะ ถ้าไม่ได้เหรอคะ
แล้วทิ้งไปทิ้งไป
มาเอาพ่อใหม่ เอาเบอร์โทรพ่อไป
หนึ่ง
อยู่ไหน
อ่า
อ่าได้บอกแม่
อ้าวเดิน
อ้าวเชิญนะแม่
อยู่นี่ อยู่ในกระเป๋า อ๋อ
อ่าถ่ายครูถ่ายครู
อ่าอ่าอ่าหนึ่งสองสามโอเคครับ
อ้าวเดินครับ ต้องให้ลุงครับ
เดินเลย
อ่าเดิน
เดินเลยครับ
อ่าหนูเปิดกล้องไว้นะลูกไม่ต้องตั้งเวลานะครับ
พ่อมองกล้องเลยครับพ่อพ่อมองกล้องเลยครับ โอเคครับพ่อ
พอน้ำตาจะไหลเลย
พ่อใจเย็น
ดีใจเจอลูกสาว อ้าวพ่อเดินทางนู้นนะครับ โอเค เข้าใจครับ
นาน
อ่า โอเค
อ๋อ ถ้าพ่อไปเช็กดูก่อน
จ้า
ไหนกล้องครับ
เข้าเลยเข้าเลยพ่อ
เอากล้องคนนี้ อ่าอ่า
ไอ้เรายืนดู
อ่าคู่คู่
เอาคู่เขาคู่เขา
ไอ้เรายืนดูก็เก่ง
อ่าคนละฝั่งดิครับ อ๋อมันแยกกันไม่ได้อ่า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 โอเคโอเค
ไม่ได้ไม่ได้ อ่า เดี๋ยวค่อยไอ้นี่
อ่าอ่า อืมขอโทษครับ
หนึ่งสองสาม
อืม
โอเค
โอเคครับ ขอบคุณมากอุตส่าห์มาต่อแถวเลยเมื่อกี้แม่บอกผมไหมผมให้ทายก่อนเลย
ครับ เออเพราะว่า
เราจะได้ไม่ต้องยืนนานไง
ใช่มองกล้องเลยครับหนึ่งสอง
ยืนอยู่ข้างล่าง
เออ ก็เดินยากไง
สาม โอเค
เราก็เออ เราก็ไม่รู้ ถ้าเรารู้เราบอกเราให้ถ่ายได้
เออเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เลยครับ
ก่อนเลย
อา ย่าก็ไปก็ไม่รู้อืม
อืมเพราะว่าเขายืนลำบากไง
เออ นะย่าก็ไม่รู้นะ
อืม
มองกล้องครับ มองกล้องเลยครับ
จังหวัดน่าน
แต่เปิ้น
จำไม่ค่อยได้เลยอะ
ที่ว่าแม่เขากอดหนูร้องไห้ไง
โอเค
อ่าเดินครับเดินครับ
อ่ะเชิญเลยครับ
ได้
เอากล้องให้ลุงครับ
อ่าไปไปไป
อ่า อ่าคนเดียว
ค่ะ
โอเค
เอาเดินครับ
แบบชอบจ
โอ้โหยืนข้าไม่ไหวเอาไหนครับ อ่ะ
พอมาเลย โอ้พอมาเป็นจอทีวีเลยเว้ย
เอาไว้ริมๆนะ
ำแท็บเล็ตพอ
อ่ะ
ถามว่าพ่อมาเป็นเจ้าทีวี
เดี๋ยวพออ่ะ
ดีไม่ต้องจอโทรทัศน์
เอาแล้วเริ่มดี เริ่มดี
Energy
ยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่
ยังอยู่อ่าโอเค
ไปไป
อาน่ะค่ะ
โอเค
ถามน้องเลยแม่
แบตเต็ม 100 อยู่น่ะค่ะ
ได้ค่ะคุณแม่ขอบคุณ
เออเออ
อ่าหนึ่งสองสาม
อืม
โอเคจ้า
อ่า อ่าเขาเดินครับต่อด้านหลังเลยนะครับอืม
ไปเลยครับข้าง ด้านหลังเลย
อาจารย์ใช่ไหมนะ อันนั้นอาจารย์ใช่ไหม
หนึ่งสองสาม
ที่อาจารย์ใช่ไหมอาจารย์ลูกใช่ไหม
ครับ
เออ นั่นน่ะเดี๋ยวไปทักก่อน
คนนั้นนะครับอ่าครูครูโอไง
โอเค
อา ครูโอ๋น่ะเห็นคล้าย
ที่เป็นผอเออไอหัวหัวหน้าครูนิวอะ
ๆ อ๋อ
เออ
โดดตบ
อ่า
ใจเย็นลูกใจเย็นลูก เดี๋ยวจะหมดแบตก่อน
ง่วงง่วง ขอบคุณนะคะ
ขอลายเซ็นเซ็นที่ไหนเอ่ย อ่ะเซ็นที่นี่ไปได้เลยถ่ายรูปไหมลูก
เอาไปเลยอ่ะ
ไม่ถ่ายเอาขอลายเซ็นอย่างเดียว
ไม่ถ่ายเอาลายเซ็นอย่างเดียว ลายเซ็นป้าแจงเหรอลูกอ่ะ
อ่าป้าแจงด้วย
ยิ้มยิ้ม
น้องอินเตอร์ป้าน้องย่าด้วยป่ะลูกย่าแล้วย่า
แจงเส้นลายเส้น
เอานึกว่าเซ็นของเราคนเดียว
ถ้าย่าถ้าเอาย่าด้วยนะอันนี้ไม่พอลูก
อ่าเอาด้านหลังเลยลูก
ย่าเซ็นตัวใหญ่มาก
อ่ะสองคนนะอ่าอ่าโอเคครับยืนเลยดิ
ชื่อเต็มเลยอ่าหนึ่งสองสามมองกล้องครับพ่อ โอเค เชิญครับ
อย่ายุ่งเอาไหน
เฮ้ย
ไม่ใช่เข้ามาด้วยกัน
ไม่ใช่เขามาด้วยกันไงมาต่อแถว
เข้ามาด้วยกันเข้ามาด้วยกันจะต่อคนเดียวโอเคโอเคโอเค
ดีแล้ว
อ๋อ
โอเค
แถวจะได้สั้นๆอะ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
อ๋อ ดีมากเลย ดูลูกสาวทำ
หนูคนเล็กมาอยู่ทางนี้ด้วย
อ่าหนูหนูมาทางนี้ลูกมาทางนี้
หนูอยู่ข้างหน้า ใกล้
แอกไปสิบท่าแล้ว
อ่า
เดี๋ยวติดเข็มขัดไม่ได้เลยล
อ่า
โอู้โหเหงือกแห้งแล้วเนี่ย
กอ่าอ่าอ่า หนึ่งสองสาม
อือ น่ารักมากนะ
เออเออเออเนี่ยโอเค
อ๋อ
ประมาณสิบเอ็ดรูปค่ะ
อ้าวโทโทรศัพท์ด้วย
อ่า อ่าอ่าเดินเลยครับ
เอาเลยครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วลูก
อืม ป้าแจงหาว แล้ว
ใกล้จะหมดแล้ว
ป้าแจงหาว
โอ้สังเกตว่าเจ๊ค่ะ
เออ
โอเคครับเอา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 เขาเขายังไม่ให้เอา
กล้องเดียวกัน อ่ะเดี๋ยวครับกล้องเดียวกันป่ะอ่าด้วยกันไปเลยอ่าเลยอ่า
เอาด้วยกันลูกอยู่อีกฟากหนึ่งพ่อด้วย
อ่าพอด้วยเออพอ
เอาพอด้วยอ่ะ
อืม
เออ นั่นลูกก็จะด่า
อ่าอ่าโอเคโอเคเออเฮ้ยพอนี่
เอกับพ่อก็นะคะ
หนึ่งสองสาม
พ่อลูกของพ่อ
อืม
ลายนี้มันแน่มาก
เนาะน่ารักเนาะ
โอเคคร
อืมอืมัเรียกพ่อมาถ่ายด้วยนะ
บ
เออ นั่นแหละ
เออเข้าท่าไหม
บางคนไม่อยากใกล้พ่อน่ะเนาะ
เออ
อ้าว
เนี่ย
อย่าอย่าก่อนนะคุณถ่ายก่อนก็ได้นะครับโอเค
ไม่รู้จักแล้วมาถ่ายรูปด้วยกันได้ไงคะเนี่ย
อ๋อ
รักล่ะ
รักเขา
เอาเอาด้านหลังเลยครับ เอาด้านหลังเลยครับ
ครับเชิญเลยครับ
เห็นไหม
เชิญเลย
รอบสองมาคะเนี่ย โอ้คุณแม่เอามองกล้องมองกล้อง
อ่าเดินครับ เชิญ
ขอบคุณค่ะ มองกล้องหรือเปล่า มองแล้วมองแล้ว มองแล้วเดี๋ยวก็วนกลับไปถ่ายใหม่
นะคะ
โอเค ครับ
อ่าเดินครับ
ครับ
สองคนแล้วครับอ่าสองคนมาด้วยกันได้
มาด้วยกันเข้าเลยพ่อ พอเหอะพอเหอะเดี๋ยวป้าแจงจะจุก
ง่วงอะดิ
ป้าแจงจะจูง ป้าแจง
มองกล้องครับ มองกล้องพ่อ
ขอโทษนะคะ คุณพ่อก็ยังออกไปอีก
ยกหน่อยเออเออเออ
อ่านิดนึง อ่าหนึ่งสองสามโอเค
โอเค
อืม ค่ะขอบคุณนะจ๊ะ
ครับ อ่ะ
เอามาแล้ว
มองกล้องเลยครับ
เอาเสื้อฝากไว้ไหม
เอาเสื้อฝากไว้ดีกว่ามั้ง
ว่าไม่เอาหอบเงี้ยผมมาผมนั่งผมมาแต่สาม
ก็เมื่อกี้เห็นครูม่อน
โอเค
โมงเช้า
แวบ ๆนะ
อ่า
แล้วจะเอาไปถ่ายด้วยเหรออ่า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 
เอาไปเลยพ่อพ่อพ่อโทรศัพท์อ่ะพ่อ
ฮะ
ใกล้จะหมดแล้วนะคะ
พ่อโทรศัพท์โทรโทรศัพท์เปิดเปิด
เอามาแล้วผมถ่ายเองไป
นะ แอดย่าก็จะไปเข้าคิวเหมือนกันเด้อจ้ะ FC นะคะ
เปิดกล้องด้วยนะครับ
แอดย่าก็ไปเข้าคิว
อ่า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 ยืนนะครับ
เออจริงป๋าหนูยังรู้เลย
กอดน้องนะครับเอายืนไกลๆนะครับเดี๋ยวน้องเขาเหยียบมาเองพี่ยืนเลยเดี๋ยวน้องเขาเหยียบมาให้
อ่ายืนเฉยๆเลยพ่อ
โอเคอ่ะ
อ่าเดี๋ยวน้องขยับให้น้องพ่อยืน
เขามา
ครับ
นิ่ง
สามโมงเช้าเขาบอกสามโมงเช้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยืนเฉยๆอ่าโอเค
ๆพ่อยืนนิ่งๆเลยหนึ่งสองสาม
เขาบอกมาสามโมง
โอเค
โอเค
เช้า
สวยมากพ่อโอเค
โอเคครับเดินด้านหลังเลยครับ
ขอบคุณนะครับ ที่สื่อถือเสื้อมาถ่าย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
มา
คนนี้พิเศษหน่อยครับ ผมมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะคนเนี้ย
ทันได้เลยมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าอ้าวเจ็ด
ต้นข้าวมาเจ็ดโมงเช้าคนเนี้ย
เจ็ดโมงเช้า
โมงเช้า
นั่นเลยนะ
เจ็ดรูปอ่ะ
เรื่องจริงเลยครับ
เอาได้หนึ่งสองสาม
คนนี้ คนนี้ไปพิโลกไปแล้วครับ บางระกรรมไปมาแล้วครับ
สี่
ไปมาหมด
อ้าวนี้
ไอคนนี้ไปมาหมดแล้วครับ บางระกรรมโอ้โหตาม F FC ตัวจริงเลยเนี่ย
โอเค
โอเค
โอ้โหพิเศษ
โอเค FC ตัวจริงเลยคนเนี้ย
พิเศษอีกสี่สิบไป
อ่า เจ็ดเอาด้านหลังเลยครับ
เออเป็นเคล็ดไงลูกเชิญนะพ่อ
เอาเคสเอาที่ไหนมาทำเคส
อ้าวเชิญอีกแล้ว ฮะ
เอาที่ไหนมาทำเคส
นั่งรถนานๆเนี่ยเคล็ดเลย
นี่สองคนนี้กลับที่ไหนนะ อ๋อ
ถ้ามันอาจจะบาย
โอ้ยอันเนี้ยไปกับแม่วุ้นอ่ะดี พี่กลับเชียงใหม่เนี่ยพี่กลับ เนี่ยกลับมาเออก็กลับอ่ะกลับระยองอะเออไปด้วยกันก่อนเถอะ
เดี๋ยวพลังปีใหม่แล้วไปอยู่ห้วยการไปนั่งไล่วันติด
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
มองกล้องเลยครับ
มาไกลไกล
โอเคครับ
อ่าหนูเดินลูก
ขอบคุณค่ะ
หนูเดินเอาตังค์ล่นเลย
ยืนข้าตรงนั้นแป๊บหนึ่งลูก
อ๋อใช่ไหม ๆ อ๋อ
อยากเข้าไหม
น้องใจเย็นนะลูกขวดนมฝากไว้ก่อนไหมถือป่ะหรือหรือถือไปด้วยฝากไว้ไหมเออฝากไว้ก็ได้เออลูก
หนมนี่แหละค่ะ เพราะว่าขวดน้ำ
เออขวดน้ำขอโทษขอโทษหนูเลิกนมแล้วเหรอ
ยิ้มด้วยลูกยิ้มด้วยลูกยิ้มด้วยยิ้มด้วย
เออโอ้เพราะนึกว่าหนูยังไม่เลิกนมเอาเลิกแล้วโอเคน้ำ
อ่ะแม่เข้าเลยครับ แม่ แม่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 
แม่เร็ว แม่อ๋อไม่เป็นไรอย่าเรียกเสียงดัง
เดี๋ยวแม่ตกใจ
แม่มาไกลอ๋อให้ลูกเซ็นได้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ถ่ายก่อนเลยเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเซ็น
ถ่ายถ่ายถ่ายรูปก่อนครับถ่ายรูปก่อนหนึ่งสอง
เออ ครับพอ
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ เซ็นไหมคะ
เซ็นครับ อันนี้เซ็นด้วยเลยเซ็นดีเดียวเลยอ่ะ
อ่าอ่าเซ็นใบนี้ด้วย
เซ็นให้แม่บุญด้วย
เสื้อเสื้อเมื่อกี้นี่น้องเสื้อสีขาวให้ไปแล้วเหรอ
อ่า อืมอืม
น้อง
เอาเมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่
เสื้อกับปฏิทินอะไรเมื่อกี้เนี่ยให้ไปหรือยัง
ให้น้องดิ ให้น้องเซลฟี่ออกมา เดี๋ยวให้แม่บุญออกก่อน
น้อง จ๋าลูก
อ่าใส่หมวกเลย อ๋อเสื้อของแม่วุ้นหรือเปล่า
แม่แม่บุญเนี่ยเดี๋ยว เอารถมา
แล้วของใครล่ะลูก
อ่ะ
หนูเกือบเสร็จแล้วนะพี่ต้นเมื่อกี้หนูเกือบ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะแม่ลูกให้แม่วิอีกทีให้แม่วิอีกทีเออแม่วิก็จะเออ
อ้าวแม่บุญ
เอาทีละคนดิอย่าทะเลาะกัน
อะไรอ่ะ
มารถเดียวกันนี่แหละ
ดู
ให้ลูกเดี๋ยวแม่
อ่ะ
เดี๋ยวแม่ก็แบตจะหมดนะ
ไปไปเลยแม่ไปเลยแม่
แม่เดี๋ยว
เดี๋ยวให้แม่วุ้นก่อน
แม่แม่แม่จะหมด
อ่าโอเค
แม่
อ่าอ่า
อ่ะ
แม่วีกับแม่วุ้น
อืม
ลูกสาวแม่จันหอมเจียงไฮ้นะลูก
จำได้แล้ว ดีใจจังเลย อุ้ยทำไมกล้องนี้ตัวเล็กจัง
อ่าเดิน
เชิญพ่อพ่อกล้องพ่อตัวเล็กหรือตัวใหญ่
แสดงกล้องนี่รักลูกสาวแม่แน่
ตัวใหญ่
เอาหมด
เลย
กล้องพ่อ
อยากผอมจัง
เฮ้ย
นะครับ
เลย
กล้องกล้องพ่อก็ตัวเล็ก
เปิดกล้องไว้ยังครับเปิด
อ้วน
กล้องพ่อก็ตัวเล็กเร็ว
กล้องยัง
อ้วนมากหน้ากลมเลย
ยิ้มหวาน หนึ่งสองสาม
แบตจะหมด
นี่แหละก็
ดูกล้องมองกล้องนิดหนึ่งลูกโอเค
นะคะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า เอาแม่เดิน
เชิญแม่
อ่าแม่เปิดกล้องไว้แล้ว
จ้า
ไม่กลัวแล้วลอยนะ
อ่ะมองกล้องจ้า
เออมองไม่เห็นหมดแล้วนะอาคนเสื้อม่วงถ่ายมาเสื้อม่วง
หนึ่งสองสาม โอเคจ้า
ไหนไม่ได้ทักครูม่อนครูม่อน
มาครับพ่อ
ต้าวันนี้ต้าทำงานเลิกเย็น
มาแม่แม่มา
เอาเลย
อ้าวแม่เชิญ
พ่อไปไหม
สวัสดีจำ
ไปเที่ยวน่านกับพ่อไหม
หนูจำวันที่เราไปเจอกันที่ดวนเพลงได้
อ๋อ
ใช่ แล้วก็
วันที่แม่คิดถึงหนูจะร้องไห้
สุดสุดเออใช่
ที่ไหนนะปทุม
จำได้ แต่ว่าหนูแบบ
ที่ดวนเพลงที่ปทุม
อ่าใช่ใช่ใช่จำจำพ่อกับแม่ได้ละ
เออ
เฮ้
แล้วแล้วเจ้านี่ขอกอดขอแม่ขอกอดแม่
อ่า
อ่า
เอาได้
แม่พี่ร้องไห้นะคะ
อ่า
กัดแก้มหน่อยค่ะ
เฮ้ยนี่เข้ามาด้วยกันปะ
พ่อพ่อพ่อมากับเขาไหม
พ่อเข้ามาด้วยกันเข้าข้างหลังนะครับ
พ่อพ่อไปทางนี้แป๊บหนึ่งนะ
อ๋อไม่ใช่
เออเออเออมันมันจะติดกล้อง หนูต้องมาพ่อต้องมาต่อทางนี้นะครับพ่อเข้าข้างหลังไม่ได้นะต่อท้ายนู่นนะครับอ่าโอเค
ค่ะกลับบ้านดี
อ่า ตรงนี้ได้ครับ
อ่ะ
อืมอืมอืม
อันนี้ อันนี้ อันนี้ที่ที่บอก
ๆกลับบ้านเลยไหมคะ
กับกับพรุ่งนี้กับพรุ่งนี้ อันนี้ อันนี้ลูกสาวที่บอกว่าปีเดียวกันอ่ะ ที่ห่างกันสามวันอ่ะ
ตัวสูงมาก
อ่ะถ่ายถ่ายรูปไว้ด้วย
หนูหนูหนูวันที่เท่าไหร่
วันที่สิบหก
อ๋อ
อันนี้วันที่สิบสาม
ป้านี่สว่าง
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยตาย
สามวัน
สิงหาเหรอคะ
ก็บอกแล้วว่าจะเอาลูกสาวมาถ่ายรูป
ห้าสิง
หนึ่งสองสาม
คู่ด้วย เดือนเดียวกันเลย
ใช่
เดือนเดียวกับลูกสาวเลย
โอเค
อ่ะ อีกคนหนึ่งหมดแล้วครับ
โอเคจ้ะ
เห็นนะ
เหลือเสื้อม่วงนี่ถ่ายเปล่าไม่รู้
เข้าเลยพ่อ
อ๋อพี่ตะมองคอยแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่าถ่ายเลย
เดี๋ยวค่อยถ่ายค่ะ
หวยออก
โลกเลขศูนย์อะมัน
สิบสิบสองสิบสิบสอง
วันวันวันนั้นวันนั้นวันนั้นไปเขย่า
วันนั้นไปเขย่าอะไรไว้ศูนย์น่ะ
บอกได้เลขศูนย์
เออได้สูงๆนะเสียใจเอาความหมด
ได้ศูนย์ศูนย์
เสื้อม่วง
แล้ว
ยังยังเหลืออีกคนหนึ่งลูกเหลือ
เสื้อม่วงอะ
ไม่ให้ถ่ายหรอก
เสื้อม่วง
อ่ะตอบก่อนหนูน่า
อ่าโอเค
ไม่ถ่าย
รักไหม
เอาเอา
โอ
หนูน่ารัก
ห้อง
เคเอา
ไหม
เอาเอาห้องม่วงให้เข้ามา
ขอบคุณ ขอบคุณพี่นาวฮะครับ
ปติ๊กนี่ ถ่ายให้คุณบุญยริศเขาหน่อย
คุณบุญยฤทธิ์
พอเรือลิศมาเออ
วันนี้
อันนี้คุณพ่อหันหลังอ่ะบุญยฤทธิ์บุญยฤทธิ์
วันนี้ทำงานหนักอะบุญยฤทธิ์ทำงานหนัก
อ่าหนึ่งสองสามโอ้โห
ป่าไม่มา
แม่น
เย้ อ่ะ
ป่านู้นไม่มาทำงานหนัก
เอาเอ้ย
ขอบคุณนะคะ
เลยวันนี้
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณจ้า
อ้าวทำท่าพิเศษหน่อยลูก
เอาได้ได้ได้
อ้าวคุณพ่อเราไม่ต่อแถวเราเดิน
หมดแล้วลูก
หมดแล้วหมด
รอรอคนสุดท้ายเพราะรอคนสุดท้ายหนึ่งสองสาม
หมดแล้ว
จริงใจแล้ว
เอ้ย โอเค
อย่าให้พี่
พ่อ
แม่ตัวจริงตัวจริงสวยว่ะ
อ่าไป
ตัวจริงน่ารัก
เสร็จแล้ว
ตัวจริงน่ารัก
ได้เลยไปไปแอะ
ใครเซลแก้มป่องจะตี
แอะเอาหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสอง
ดาวทันไหมดาวทันไหมก่อนถามพี่
อ้าว
ทันไหม
ดาวก่อนพี่ดาวทันไหม
เอาเอาไหม
พี่พี่พี่นาวพี่นาวทันหรือเปล่า
นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วเตรียมเตรียมเดินทาง
ขอบคุณ
เออ
ค่ะ โอเค ตีลังกาแล้วเธอน่ะ
พี่นาวพรุ่งนี้เอาไปลงสวยๆเลยนะ
เอาเดินเร็วๆหน่อยนะคะ จะกลับแล้วค่ะ
ไป โอเค เรียบร้อย bye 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 สู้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 ลูกเออ
สวัสดี อะไรพ่อ
ฮะ
เย
เอ้ขอบ้คุณครับไป
สัญญาว่าจะเจอกันเรื่อยๆไปลูก
เจอกันเรื่อยๆไป
รัก
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายฝันดีนะคะ
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
โชคดี
ให้ดีลูกพักผ่อนให้ดีนะลูก
เฮ้ย
ได้
ไม่ได้ไม่ได้เข้าไม่ได้เลยลูก
อันนี้ อันนี้เขาลอยเขาลอยไป
จุดตรงเนี้ยได้เลย
ตรงเนี้ยได้
อ่ะจุดเลยเดี๋ยวผมอันนี้ฮะไปที่พ่อดิ
ไอ้จุด
ผมเนี่ย
พี่พอไหน
ถ้าไปจุดที่บ้านไม่ได้เดี๋ยวไม้อ้อยเขาเลย
มาตรงไฟสว่างสว่างเลยนะข้าว
อ่าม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 าอ่าเราถือไว้ครับ เดี๋ยวลมเข้าแล้ว
มาตรงที่สว่างหน่อยดิ
อ่าปล่อยโคมนะครับ น้องปล่อยโคมนะครับ
ไปไปจุดต้นเรา
นี่
ระวังระวังไฟย้อยด้วยนะ ระวังไฟ
นั่นแหละครับ
มันไปจุดทีไฟไอ้ไฟมันย้อยลง
ต้องให้ต้องให้ให้มันเดี๋ยวมันดันเองครับเดี๋ยวอากาศมันจะดัน เดี๋ยวความร้อนมันจะดันอากาศ
ลุงเขาทำข้าวหกหมดเลยนะครับ น่าจะไม่ได้กินแล้ว
โอ้โหมาแจกมาแจกโอ้โห
แม่แต๋วจะลูกบอกว่าจะโรยยา
ดูดู ย่าย่าย่าระวังมันย้อยนะย่า เดี๋ยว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 ต้องถือไว้ก่อน
ต่ำหน่อยก็ได้จะได้ไม่
ย้อย
ไก่ชาชาชาขับรถใช่ไหมครับ
ไฟจะดัน
เอาสายสีขาวอยู่ไหน
มาแจกแกล้งป้าน้อง
เอาเอานู่นนะคะ
อยู่นี่ มา
กล้องนะคะ
อ่า ปล่อยคม
นู่นนะคะปล่อยโคมไฟนะคะ ปล่อยโคมไฟ โอ้ยคุณ FC เอ้ยนะคะ ปล่อยโคมไฟนะคะ
เนี่ย